โอเคครับ ตอนนี้เราก็มาถึงที่ position ที่เรียกว่าหลังป้าย Hollywood Sign นะครับ อันนี้ก็คือป้าย Hollywood Sign นะครับ วันนี้คือเย็นวันเสาร์ที่ สี่ เดือนธันวาคมนะครับ พระอาทิตย์กำลังจะตกครับ จากเมื่อกี้ที่เรามาจากตรงโน้นนะครับ ก็คือ Wisdom Tree อยู่ตรงโน้น แล้วตอนนี้ก็มีป้าย Hollywood Sign ครับ เดี๋ยวจะให้ดูโซนด้านหลังของป้าย Hollywood Sign นะครับ เป็นฝั่งที่เรียกว่า Burbank กับ Glendale นะครับ นี่ครับผม ถ้าเห็นสังเกตว่าสีขาวๆตรงนั้นนะครับ จะเป็นสุสานของไมเคิลแจ็กสันนะครับ I mean ตรงนี้ครับ คล้ายๆกัน แล้วภูเขาตรงนั้นก็จะเป็นเกลนเดลนะครับ และนี่ก็คือหลังป้าย Hollywood Sign ครับ ถ้าใครมาก็อย่าลืมมาให้ถึงที่นี่นะครับ
Uh,
วันนี้ค่อนข้างจะดีครับ คนไม่เยอะ
Yeah, it's fine. I tried to keep
เพราะอากาศเริ่มเย็นแล้ว เนี่ยครับ ครูเปียของเราก็จะมาออกกำลังกายเล่นโยคะ หรือไม่ก็พาคนมาเดินออกกำลังกายที่นี่นะครับ
Maybe take a step back to get higher vision.
แล้วส่วนเช้าวันเสาร์วันอาทิตย์นะครับ คนก็จะวิ่งรอบสระตรงนั้นนะครับ
You gotta come, come more over here.
แล้วส่วนตำแหน่งนั้นที่เห็นดำๆขาวๆตรงนั้นนะครับ
Two.
เรียกว่า
Maybe some, some,
อ่า
uh,
Observatory นะครับ เป็น Griffith Observatory เอาไว้ดูดาวนะครับ
those are good. I think they look really nice, right? Yeah, you can hold it up a little bit higher.
หรือไม่ก็อาจจะไปขึ้นมาถ่ายตรงนั้นก็มีนะครับ เพื่อจะได้เห็น ป้าย Hollywood Sign ตรงนี้ครับ
And I could go down a little bit.
ยังไงแล้วก็อย่าลืมมาเที่ยวกันที่นี่นะครับผม ขอวันนี้ขอจบไปกับ
What do I press?
พระอาทิตย์ตกที่นี่นะครับ กับคู่รักคู่นี้นะครับ
Oh, it was processing. So do it again.
It's fine.
I'm not.
พร้อมยังคะ?
สวัสดีครับ